สวัสดีค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆมาที่ร้านเสริมสวยเล็กๆในเกาหลีค่ะ วันนี้พาลูกสาวมายืดผมนะคะ บังเอิญผมก็เป็นผมอยากโศกนะคะ ก็เลยอยากได้ผมตรง ก็เลยต้องมายืดนะคะ วิธียืดผมในเกาหลีเขาจะไม่ทำเหมือนบ้านเราค่ะ เขาจะใส่น้ำยาแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ 30 นาทีเหมือนโกรกผมเลยค่ะ เมื่อครบ 30 นาทีแล้วค่อยล้างออกแล้วก็เป่าผมให้แห้ง จากนั้นก็ทำการรีดผมให้เรียบค่ะ พอรีดผมเสร็จแล้วค่อยใส่ยาบำรุงผมลงไปนะคะ ทิ้งไว้อีก 30 นาทีแล้วค่อยล้างออก จากนั้นก็มารีดผมอีกรอบสองค่ะ แล้วก็เสร็จขั้นตอนในการทำนะคะ ก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่ง สำหรับค่าบริการก็ประมาณ 2,000 บาทนะคะ ถ้าคิดเป็นเงินไทย ถ้าเป็นร้านใหญ่นี่จะแพงกว่านะคะ เขาก็คิดตามเส้นผม ถ้าผมยาวก็จะแพงกว่าค่ะ ตัดผมสั้นนี่ก็ประมาณถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 400 บาทนะคะ ผมยาวก็ 500-600 นะคะ ถ้าย้อมสีผมนี่ก็ผมสั้นประมาณ 1,000 บาทถึง 2,000 นะคะ แล้วแต่ผมนะ อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับร้านว่าเขามีความนิยมมากน้อยขนาดไหนนะคะ ถ้าร้านใหญ่ก็จะแพงกว่าค่ะ ส่วนมากแล้วร้านเสริมสวยในเกาหลีเนี่ยเขาจะไม่รับสระไดร์เหมือนบ้านเรานะคะ ทำเล็บก็ไม่ทำค่ะ เพราะว่ามันเสียเวลานานกว่าจะเสร็จแต่ละคนนะคะ เขาก็เลยตัดปัญหามีแค่ทำตัดผม ไดร์ผมแล้วก็ทำสีผม ดัดผมแล้วก็ยืดผมแค่นี้ค่ะ นอกนั้นเขาจะไม่ทำเลยนะคะ ถ้าทำก็หายากมากในเกาหลีค่ะ ในร้านก็จะมีคนมาขายของให้กับลูกค้าด้วยนะคะ มีพวกกางเกงใส่เพื่อสุขภาพนะคะ ปวดหลังปวดเอว แต่ตัวหนึ่งก็ตกประมาณ10,000 กว่าบาทก็มีค่ะ ตอนนี้ช่างก็กำลังรีดผมอยู่นะคะ หลังจากที่ล้างน้ำยาออกเสร็จแล้วนะคะ ก็ทำการรีดผมให้เรียบค่ะ โชคดีมาก วันนี้มาไม่มีลูกค้ารอตัดผมนะคะ ก็ได้ทำอย่างเต็มที่เลยค่ะ ถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ ก็หลังจากที่แกรีดผมเรียบเสร็จแล้วก็จากนั้นก็มาทาบำรุงอีกนะคะ เป็นบำรุงเส้นผมแล้วก็ทำให้ผมยืดตรงนะคะ ทิ้งไว้ประมาณ 30 นาทีแล้วค่อยล้างออก จากนั้นก็มารีดผมอีกรอบสองค่ะ เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ วิธีการยืดผมของคนเกาหลีนั้นมีความแตกต่างจากบ้านเรา คือบ้านเรานั้นจะใช้แผ่นสตาฟไว้ บ้านเราจะทำง่ายและก็สะดวกสบายกว่าไม่เหนื่อยหลายรอบนะคะ แต่นี่ก็ทำใช้เวลานานมากค่ะ ค่ะคลิปนี้ก็เก็บบรรยากาศการทำผม การยืดผมมาฝากเพื่อนๆ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและให้กำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ